นิทานเรื่องกุ๊กไก่ปวดท้อง กุ๊กไก่ปวดท้อง กุ๊กไก่ที่ วันนี้เราหายปวดท้อง เด็กๆจึงต้องขอบคุณป้าหมอหมี ใช่ คิดออกแล้ว
จุดประสงค์การเรียนรู้ เด็กเกิดแรงบันดาลใจในการสร้างสรรค์บล็อกไม้ สามารถคิดวิเคราะห์แก้ปัญหา และสร้างสรรค์งานจากโจทย์ที่ครูกำหนดให้ เด็กสามารถวางแผนการทำงาน และทำได้สำเร็จตามเป้าหมายที่วางไว้ และเล่าเรื่องจากผลงานของตนเองได้
มาต่อไปเราจะมาสร้างข้อตกลงกันนะคะ ข้อแรกนะคะ เด็กๆต้องทำงานให้เสร็จตามเวลาที่คุณครูกำหนดค่ะ ข้อที่สองเด็กๆจะต้องเชื่อฟังคุณครู ข้อที่สามนะคะ เด็กๆจะต้องนั่งเล่นอยู่ในบริเวณที่คุณครูกำหนดเท่านั้นค่ะ ส่วนข้อสุดท้ายนะคะ เด็กๆจะต้องช่วยกันเก็บของเล่นนะคะ แล้วก็แยกประเภทแล้วก็ลักษณะตามที่คุณครูเคยจัดไว้แล้วก็เก็บเข้าที่ให้เรียบร้อยนะคะ
ได้ค่ะ
ดีมากค่ะ บนด้วยจึงปวดท้องอย่างนี้ ทีหลังจะต้องกินลูกกวาดเลือกสีสะอาดห่อมิดชิดดี เราจะมาถามต่อกัน นิทานของเราชื่อเรื่องอะไรคะ
กุ๊กไก่ปวดท้อง
ไก่ปวดท้องแล้วเด็กๆรู้ไหมทำไมกุ๊กไก่ถึงปวดท้อง
กินลูกกวาด
กินลูกกวาด ลูกกวาดมันเป็นยังไงคะ
สีเขียวแป๊ด
สีเขียว ใช่ไหมสีเขียวแป๊ะสีสันยังไง
สีแดงสีฟ้า
แดงแป๊ดเขียวสี แล้วเด็กๆจำได้ไหมคะว่าสัตว์ในเรื่องนิทานเรื่องนี้มีตัวอะไรบ้างกวาง
มีกุ๊กไก่
ไก่อะไรนกกระจิบนกกระจิบแก้วนกแก้ว
นกแก้ว โก
โอ้โห กวาง กวางโอเค แล้วเด็กๆมีวิธียังไงที่จะป้องกันไม่ให้เราปวดท้องคะ
ไม่กินลูกแก้วสีสดใส
ไม่กินลูกอะไรนะ
ไม่กินลูกกวาด
กินลูกกวาดลูกแก้วอะไรไม่ได้นะคะ ใช่แล้วค่ะ เราต้องไม่กินลูกกวาดที่สีสันฉูดฉาดเพราะมันจะอาจจะมีสารพิษเจือปนนะคะ เราควรกินลูกกวาดที่มีสีสะอาดแล้วก็ห่อมิดชิดนะคะ แต่เอ๊ะมีลูกสัตว์หลายตัวที่ยังปวดท้องอยู่เลย เรามาสร้างโรงพยาบาลให้ลูกสัตว์มารักษากันดีกว่า แต่ใครจะช่วยคุณครูสร้างนะมีไหมคะ
ค่ะ
แล้วเด็กๆจะใช้อะไรสร้างโรงพยาบาลให้ลูกสัตว์ดีคะ ดูสิดูสิ
อีกต่อ
โอเค งั้นเดี๋ยวคุณครูจะให้เด็กๆลองไปสร้างโรงพยาบาลให้ลูกสัตว์กันนะคะ โอเคไหม
โอเคค่ะ
ค่ะ งั้นไปสร้างกันเลย
การประเมินผล สามารถประเมินพฤติกรรมขณะที่เด็กกำลังนั่งฟังนิทาน สังเกตการวางแผนและการเลือกบล็อกไม้ ประเมินจากการทำกิจกรรม และมีการจดบันทึกเกี่ยวกับการเล่าเรื่องของเด็ก ขั้นนำเสนอผลงาน เด็กจะต้องตั้งชื่อผลงานที่สร้างเสร็จแล้ว และเล่าผลงานที่สร้างให้คุณครูได้ฟัง
ว้าว อันนี้คือผลงานของเด็กๆใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
งั้นเด็กๆช่วยกันนำเสนอคุณครูได้ไหมคะว่าโรงพยาบาลของเด็กๆชื่ออะไรแล้วก็รักษาสัตว์อะไรบ้าง
ชื่อโรงพยาบาลว่า Zoo Hospital รักษาสัตว์ทุกชนิดค่ะ
โอ้โห ดูซินี่ทำมาหลายชั้นเลย บอกครูได้ไหมว่าทำไมถึงสร้างมาหลายชั้นเลย เพราะว่าเอาไว้รักษาสัตว์อะไรคะ
รักษาหลายอย่างค่ะก็เลยเอาไว้หลายชั้นแบบนี้กันค่ะ
โอเคค่ะ เก่งมากเลยอ่ะเด็กๆปรบมือให้ตัวเองหน่อย เด็กๆทุกคนเก่งมากเลยนะคะ เอ๊ะเราเด็กจำข้อตกลงที่เราตั้งไว้ตอนแรกได้ไหมคะ มีอะไรบ้างนะ อย่างแรกทำงานให้เสร็จอย่างที่สองคือชื่ออะไร
จะฟังครู
อย่างที่สามนะคะ
กินของเล่น
เก็บของเล่นอย่างที่สี่อะไรนะต้องเล่นอยู่ตรงไหนนะ
ต้อง
เราเล่นให้เป็นที่นั่นเด็กๆช่วยกันเก็บของเล่นได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
โอเคเราช่วยกันเก็บของเล่นเนาะ
ความสัมพันธ์ระหว่างกิจกรรมและการพัฒนาสมอง สมองซีกซ้าย การคิดเชิงตรรกะ ความมีเหตุผล ภาษา วิทยาศาสตร์เกี่ยวกับชีวิตสัตว์โลก คณิตศาสตร์ การนับ สมองซีกขวา ความจำ จากการฟัง การเห็น และมองสิ่งต่างๆ ความคิดสร้างสรรค์ และจินตนาการ ความเข้าใจในการดำรงชีวิตของสัตว์ ข้อเสนอแนะสำหรับครู ครูจะต้องฝึกให้เด็กรู้จักการสังเกต การจำแนกบล็อกที่เหมือนกันเก็บในชั้นเดียวกัน และครูสังเกตการต่อบล็อกไม้ ว่าเด็กสามารถต่อความสูงได้ตามพัฒนาการหรือไม่ โดยเด็กอายุ สาม ปี ต่อได้ สาม ชั้น อายุ สี่ ปี ต่อได้ ห้าถึงหก ชั้น อายุ ห้า ปี ต่อได้ เจ็ดถึงแปด ชั้น ส่วนอายุ หก ปี ต่อได้ เก้าถึงสิบ ชั้น โดยที่ไม่ล้ม ครูจะต้องสังเกตว่าเด็กได้ทำตามแผนที่วางไว้หรือไม่ และคอยกระตุ้นให้เด็กสังเกตลักษณะของบล็อกที่ต่อกัน เพื่อนำมาวาดภาพร่างในครั้งต่อไป สังเกตการเล่นของเด็กๆ ว่าเล่นแบบเดี่ยว แบบคู่ หรือแบ่งกลุ่ม กระตุ้นให้เด็กเล่นร่วมกัน เพื่อส่งเสริมทักษะทางสังคมสำหรับเด็ก
เป็นยังไงบ้างคะกิจกรรมวันนี้
สนุกค่ะ
มากเลย ค่ะสำหรับวันนี้กิจกรรมของคุณครูก็มีเท่านี้นะคะ ไว้เรามาพบกันใหม่ในคาบหน้าเนาะ สวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ